หวัดดี ลูกของพ่อ
ตั้งใจลูกพ่อ
น้องตั้งใจลูกพ่อ เรามาเป็นสมาชิกในบ้านกันนะลูกนะ ลูกของพ่อน่ารักมากเลย ตั้งใจ เป็นลูกพ่อต้องอดทนนะลูก เข้าใจไหมครับ เป็นลูกพ่อต้องอดทนนะครับ ตั้งใจลูกของพ่อ ตั้งใจลูกพ่อน่ารักที่สุดเลยครับ นั่นนะ นั่นนะ ลูกของพ่อ พ่อรักตั้งใจ นี่ วันนี้วันที่สองเนี่ย
ตั้งใจ
ตั้งใจโตเร็วจังเลยลูก หืม
ตั้งใจ
ทำไมหนูโตเร็วจังเลยครับ
ตั้งใจ
พ่อก็ลุ้นอยู่นะ ว่าตั้งใจจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะพ่อก็ไม่เคยเลี้ยงนกสักที แต่พ่อตั้งใจจริงๆนะ ว่าอยากจะเลี้ยงหนู
ตั้งใจ
แต่พ่อก็ศึกษามาเบื้องต้นแล้วล่ะ
ตั้งใจ
นั่นแน่ ลูกของพ่อมันชนนี่ มันอยากจะบินแล้วนี่
ลูกของพ่อนะ
อืมอืมอืม
ลูกของพ่อนะ
ยังไงดี
ไอ้ลูกของพ่อ
เรามาทำความคุ้นเคยกันไหมครับ
ไอ้ลูกของพ่อ
ใช่ไหมครับ
ไอ้ลูกของพ่อ่
ไม อ่อนอ่อนพ่อนะลูก
วันนี้วันที่สองแล้วนะอยู่กับพ่อเนี่ย
อะ อ่าอยาก
นะ
อยากอยากฝึกร้องแล้วเหรอ
ตั้งใจลูกของพ่อเนี่ย ตั้งใจลูกของพ่อเนี่ยเก่งจังเลย
หืม นั่น มองพ่อมองพ่อ
ลูกของพ่อมันเก่งจังเลย
ยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้น เราต้องมาฝึกทำความคุ้นเคยกันลูก
อ๋ออ๋ออ๋ออยากบินอ๋ออยากบิน
อืม ดูซนจังเลย หาย ดื้อมากเลยลูกพ่อนี่ จะไปไหน อ่ะ อันไหน
ตั้งใจลูกพ่อ
เอาละไง วันนี้ วันที่สาม
ฮะ
นี่
ไปไหนไปไหน
นี่
ไปไหน
อ้าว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 
อืม
โอ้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 ย
โอ้ยตายตายตาย
เป็นไงล่ะลูกเจ็บไหม
พ่อตาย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  พ่อมันตาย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 
เป็นลูกพ่อต้องอดทน ถ้าหนูซนขนาดนี้
อืม
หืม
ยังไง
อะไร มองพ่อหิวแล้ว
ยังไม่ถึงเวลาป้อนเลย
อ๋ออ๋อหิวแล้ว
ยังไม่ถึงเวลาป้อนเล
หิวแล้วหิวแล้ว
ย
หิวแล้วลูก
รอก่อนจี
หิวแล้ว
รอก่อนนะ
อย่าเพิ่งกินนะลูก ยังไม่ใช่เวลา
รอก่อนได้ไหม รอก่อนได้ไหมคะ
มันไม่ใช่เวลาที่ต้องกินมาพ่อมา
รอก่อนได้ไหมคะ
มาสิมาหาพ่อเร็ว
ไม่เอานะคะ
มา
อืม
มาหาพ่อเร็วลูก มาสิครับลูกพ่อ
ตั้งใจ ตั้งใจค่ะ
มาเร็วมาหาพ่อเร็ว
ตั้งใจลูกพ่อ
หืม
ตั้งใจลูกของพ่อ
ยังไง ฮะ
ตั้งใจลูกพ่อ ตั้งใจลูกพ่อ
ยังไงคะมาตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจอยากอยากเดินเหรอครับ
ไปไหนนะลูก ไปไหนนะ ไปไหน
ตั้งใจอยากฝึกเดินเหรอครับ
ตั้งใจลูกพ่อ
หืม
ตั้งใจลูกพ่อ
งอนพ่องอนพ่อเหรอ
ตั้งใจลูกพ่อ
หันหลังให้พ่อเนี่ยหนูงอนพ่อเปล่า
ตั้งใจลูกพ่อ ตั้งใจลูกพ่อ
หืม
ตั้งใจลูกพ่อ
ตั้งใจงอนพ่อหรือเปล่าลูก
ตั้งใจลูกพ่อตั้งใจลูกพ่อ
หนูงอนพ่อหรือเปล่า
ตั้งใจลูกพ่อ
เอ้
เย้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 
ได้เวลานอนอีกคืนหนึ่งแล้ว เอาเอา
ตั้งใจลูกพ่อ
นี่พ่อดูชี้
มือเยอะไหมลูก
โอเค ไม่เลอะนะ อืม ปกคลุมไว้นิดนึง เดี๋ยวลูกจะกินขี้เลื่อยเกินไป
หาพ่อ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  หาพ่อหาพ่อ
ไม่ดีอันตราย
หาพ่อเลยหาพ่อหาพ่อ
ต้องช้อนช้อนใต้ท้อง
เก่งมากเลย
เดี๋ยวคุมเดี๋ยวน้องจะรู้สึกไม่ปลอดภัย อืม เรามาเล่นกันหน่อยนะลูก เรามาเล่นกันหน่อยนะลูก เรามาเล่นกันหน่อยนะ ขนเริ่มช่วยแล้วนะ
เก่งมากเลย
อ่ะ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 หัดแทะหัดแทะ
เก่งมากเลย ฮะ
ไป เดินเล่นไปลูกไป
ไหนไหน
เดินออกกำลังกายก่อน แอะแอะติดพ่อ
ติดพ่อจังอ่ะ
วาง ลงไปลูกลงไป อ่ะลงไปเหอะลูก ปลอดภัยลูก อืม
หาพ่อมา
ไหน
หาพ่อหาพ่อพ่อ
อ๋อติดพ่อติดพ่ออ๋ออ๋อ
หาพ่อมา
ยังไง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 
หาพ่อเลย ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมา
อืม จะมาหาพ่อหรือจะเดินเล่น ยังไงให้ตัดสินใจ
ตั้งใจขึ้นมาหาพ่อเร็ว
ว่ามาว่ามา
ขึ้นมาหาพ่อเร็ว
อืมเอาไง
หาพ่อมา
จะเดินเล่นหรือจะมาหาพ่อเอามาอะ
ขึ้นมา ขึ้นมาหาพ่อมา
ให้หนูตัดสินใจเอาหนูจะทำยังไงลูก
มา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  ขึ้นมาหาพ่อเร็วเร็วเร็ว
อืม
มาพ่อเร็วเร็วเร็ว
จะเดินหนีพ่อหรือจะมาหาพ่อ
มาพ่อเร็วเร็วเร็ว
เอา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 
มาพ่อหาพ่อ
อืมอืมมาหาพ่อนะ
พ่อพ่อ
หรือยังไง
เก่งมากเลย
อ๋ออ๋ออ๋อสุดท้ายมาหาพ่อ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ติดพ่อนะลูกนะ
เก่งมากเลย
นี่ เรามาเริ่มฝึกทำความคุ้นเคยกันเรื่อยๆลูก เดี๋ยวเราก็ชิน แล้วเราก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะลูกนะอ่ะลงไปอีกลงไปอีก
หาพ่อไหมหาพ่อไหม อืมตั้งใจกว่าหาพ่อมา
ไหนลองดูดิ
หาพ่อแล้ว
ตั้งใจจะมาหาพ่ออีกไหม
ตั้งใจหาพ่อมา มาเร็ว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 
จะมาหรือเปล่า มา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 หาพ่อ
หาพ่อเร็วเร็ว
มามามา
เก่งจังเลย
น่ารักจังเลย
เก่งจังเลยเอา
อ่ะลูกพ่อมันเก่งจังเลยอ่ะ ลูกพ่อมันเก่งมากเลย
เก่งจังเลยโอ้
เอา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 บินบินบิน อยากบินแล้ว
ตั้งใจ
น่ารักจังเลยลูกพ่อ
ตั้งใจลูกพ่อเก่งจังเลย
น่ารักมากๆเลย
ตั้งใจ
หืม
เก่งจัง
รักอะรักรักลูกชาย รักลูกชายมากเลย
เก่งจังเลย
ตั้งใจของพ่อ ตั้งใจของพ่อ
ตั้งใจลูกพ่อเก่งจังเลย
ตั้งใจของพ่อ
ตั้งใจลูกพ่อเก่งจังเลย
ตั้งใจลูกพ่อ
วันตาย้
โอ ย
แต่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 
เอาอีกแล้ว เป็นลูกพ่อต้องอดทนลูก
ลูกพ่อแต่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 
มันต้องอย่างนี้แหละ
โอ้น่าเอ็นดูลูกมันต้องแข็งแกร่ง
มันจะได้แข็งแรง
เป็นลูกพ่อมันต้องอดทน
จริงเหรอคะพ่อ
วันนี้วันที่สามแล้วนะลูก
ผมร่วงสองรอบแล้วนะเนี่ยพ่อ
เก่งจังเลย
ใช่ลูก มันต้องอดทนลูกร่างกายได้แข็งแรงนะครับ
ตั้งใจอยู่กับพ่อวันนี้วันที่สามแล้วนะคะ
ก็ได้พ่อ ก็ได้ครับ
หมุนหมุนหมุน
มา
หมุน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 
ทีนี้เรามาฝึกการหมุนกัน
หมุนหมุนหมุน
ไหนลองหมุนให้พ่อดูซิล่ะ
หมุนหมุนหมุน
ฮะ
หมุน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 
เราลองมาหมุนซิ ไหนตั้งใจหมุนให้พ่อดูซิ
ตั้งใจ หมุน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 
ไหนพื้นฐานไหนหมุนดูซิหมุนดูซิ
หมุนหมุนหมุน
หมุนยังไง หมุนยังไงเอาเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเลย เก่งมากเลยหมุนหมุนหมุน
เก่งมากเลยลูกพ่อ
หมุน หมุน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 
เก่งมากๆเลย ลูกพ่อเก่งมากๆเลย
หมุนแล้วหมุน หมุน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 
เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยครับ
หมุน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 
อืมอืม
เก่งมากเลย
เก่งมากเลยลูก เอาทีวันละนิดวันละหน่อย
มาพ่อมา มาพ่อมา
เดี๋ยวพ่อให้รางวัลนะ
ตั้งใจมา ตั้งใจ
มา
ตั้งใจ
มาพ่อมา
ตั้งใจ
ตั้งใจครับ มาพ่อเร็ว
ตั้งใจ
มาเร็ว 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 มาพ่อเร็ว
ตั้งใจ
มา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 หาพ่อเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ตั้งใจ
มาเร็ว มา